อ้าวเฮียกูเข้าลิฟต์มาแล้วกูเจอแบบนี้เออพี่ชายเดี๋ยวก่อนให้กูตั้งตัวก่อนพี่ เพื่อนอย่าล่อมันมาดิเพื่อนตัวใครตัวมันแล้วกูไปละไอ้เหี้ยลาก่อย อ่ะอ่ะ โอเคกูรอดละกูยังกูกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยคือจะบอกว่าไอ้ลิฟต์เหี้ยนี่มันสามารถพามึงไปที่ไหนก็ได้มาละที่นี่ที่ใดมันเป็นท่อระบายน้ำ ทำหาพ่อตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อนถ้าถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นนะนะแล้ว what the fuck มึงตายเออ what the fuck เป็นที่ไหวดีว่ะไอ้เหี้ยเราเราเป็นแก๊งเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นอ่าเนื่องด้วยแผ่นดินไหวมันแพ้เด็กเราก็ต้องกระทืบมันด้วยเด็ก what the fuck ไอ้เหี้ยติดบั๊กอ้าวเหี้ยไม่ติดบั๊กละ ตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อนแต่ที่รู้ก็คือกูกูขอยืนดูแบบตั้งอ้าว ไม่ติดบั๊กอีกแล้วไม่ติดบั๊กอีกแล้วเพื่อนตีอากาศก็มาเว้ยโอ้ my god Poltergeist by เอ็น เค อืมโอ้ Animatronic ไม่ อันนี้ Ender Skeleton กูนี่แฟนพันธุ์แท้เฟรดดี้ถึงแม้ว่ากูจะไม่ดูมามากกว่าแปดร้อยปี แต่กูรู้แน่นอนว่าอีกสักพัก what the fuck นิวเคลียร์จะลงหรือเปล่าพี่ นิวเคลียร์จะลงหรือเปล่าเตรียมวันเนี้ย what the fuck เอ้า โอ้โห เดินอย่างช้าเลย animatronic กูแต่แม่งตีทีเดียวแตก ตัวใครตัวมันแล้วกันเมื่อกูรอดมาหายแล้ว <laughs> โอเคมันมันยังยืนอยู่เฉยๆเว้ย โอเค กูยังรอดแหละ คือจังหวะนี้มันไม่สามารถทำอะไรกูได้เว้ย กูอยู่ข้างบนฮ่าฮ่าขึ้นมาดิ What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห กูรู้เลย ไอ้เหี้ยทำทำแบบนี้เหมือนเดิม ไอ้ไอ้หน้ายิ้มเหี้ยนั่นแน่นอน ไอ้ตัวนั้นแน่นอน กูรู้เลย มันเคยอยู่ในแคมปิ้งมาก่อน กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูเดาไม่เคยผิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไอ้ตัวเหี้ยนี่มึงหนีเหอะเพื่อนถอยไปเพื่อนไปอยู่ในลิฟต์ไป ตัวใครตัวมันแล้วกัน ถ้ามันเข้ามาเนี่ย แต่กูจะวิ่งเพ่นไปก่อนเลยเดี๋ยวส่วนมึงก็ตายอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห ฟันขาวเจอคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
ขอโทษนะคะ ฟันมีปัญหาเหรอคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
เข้ามาสิเพื่อนมึงเข้ามาทันทีที่มึงเดินเข้ามาปุ๊บกูก็จะวิ่งออกไป
Ooh, he's finished. He's finished.
ไอ้เฮียมึงเลงกูเดี๋ยวไปหนึ่งผมขอซื้อของก่อน นี่ ลาวา นี่ healing speed potion กูซื้อไปด้วยแล้วกัน เผื่อแม่งได้ใช้เว้ย โอ้โอ้เพลงดีมาก เพลงดีมาก เพลงดีมาก ทุกคนควรไปฟังนะเว้ย ที่นี่ที่ใด โอ้ถ้ำกูไม่ได้อยู่ใน Intruder เว้ยทำไมเป็นถ้ำแบบนี้อ่ะ What the fuck Cartoon Cat นี่หว่า Cartoon Cat นี่หว่า เออเพลงมันก็มันดีเว้ยไม่ใช่ เอ้ อ่าฮะทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพื่อน
Ooh, he's finished. He's finished.
What you see is what you get. I got no mask on.
ของเพิ่งซื้อมาแม่ง ได้เสียตังค์แล้วกู นี่ลาวาคอย ซื้อไปเหมือนเดิมนั่นแหละ เอ้ เอ้ นั่นมัน คุณยาย
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
คุณยายแกนนี่ยังไงล่ะ คือคือคือบ้านมันแคบขนาดแค่นี้เองเหรอ ถ้าในเกมจริงๆนี่น่าจะโดนแบบว่าคุณยายแม่งไล่ล่าละ ยาย ยายอย่าทำแบบนี้เข้าใจไหม โอ้โหตัวออกมาแล้วตัวใครตัวมันแล้วก็ what the fuck <laughs> ยายล้มกระดูกหักก็เลยเหมือนนั้น ยายล้มเหมือนนั้นกระดูกหักละ เชื่อดิ โอ้โหโอ้เสียงยายขำนะเฮี้ยมากเป็นเสียงขำที่เฮี้ยที่สุดที่เคยได้ยินมาโอ้โหแม่งวิสัยทัศน์แม่งเฮี้ยว่ะ พูดจริงแม่งแดงแจ๋เลยเย้กูรอด กูยังรอดอยู่เฮ้ยลิฟต์ถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย เปิดประตู โอ้โหเฮ้ย อันนี้กระบวนการสี่สีหรือเปล่าเขาเนี่ยเขาไม่ไล่โดทุยไม่ใช่กูอยู่ข้างบนนี่แหละอยู่บนปลอดภัยไว้มันไม่สามารถขึ้นมาได้แบบล้านเปอร์เซ็นต์กูมั่นใจฟันธงไงน้อง Imposter กูรู้เลยไอ้นี่อามองกัดอามองกูด
Among Us.
โอ้ speed ใช้ไม่ได้ speed ใช้ไม่ได้แล้วมันก็ติดประตูอ่ะกูยืนดูยังได้เนี่ย ว้ายทำอะไรไม่ได้ว้าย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 ทำอะไรไม่ได้ว้ายว้ายว้าย ทำอะไรไม่ได้ดิน้องเรียบร้อยแล้วกูก็รอดโดยการยืนดู ลูน่าอาบิเดอร์ไอเพลงนี้ลูน่าอาบิเดอร์ โอ้พี่ชาย ที่นี่ที่ไหนเดอะเลก เดอะเรก ไอ้ที่เดอะเรกกูจำได้ อ่ะอ่าเพื่อนแม่งเกือบแตกไอ้เหี้ย อ้าวกระจกแตกแล้วตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อน กูอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ขึ้นมา ว้ายมันไม่ขึ้นมาว้าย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 ขึ้นมาไม่ได้อะดีขาเหี้ยน ฮ่าฮ่า อ่ะเอาเอาเอาเฮ้ยกูกูถอนคำพูดกูขอโทษครับพี่ กูขอโทษครับพี่ โอเคแต่มันไม่มาตรงนี้ไหม ว้าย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 โอ้ยเชิตายหาละกูตายหาแล้วถ้ามันวิ่งมานี่ทำไงเนี่ย กูกูกูสิ้นชีวาแน่นอน ไม่ไม่ไม่กูไม่ลงไปกูอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่กับเพื่อนดีกว่าเพื่อนกูอยู่ด้วย กูอยู่ด้วย เผื่อมันขึ้นมา เราวิ่งเล่นกันดีกว่า การวิ่งเล่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากๆไหนดูซิรีบพากูมาที่ไหนทีนี้โอ้โหภาคหนึ่งพอในภาคหนึ่ง กูเสียมากเพื่อนกูเคยผ่านแล้วรอบหนึ่งไปดูก่อน นี่ยังไม่มี เปิดแต่มันเปิดกล้องไม่ได้เหรอเศร้าเลยโอเคปิดไฟไม่มีไม่มี ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา ปิดประตูอ้าวเพื่อน <laughs> เอาใครไปปิดขังมันเนี่ยประหยัดไฟดีๆเพื่อนกูบอกให้มึงประหยัดไฟดีๆเย้ ไฟที่นี่แม่งไม่มีเบอร์ฮะอุ้ยแคสซิดี้ อืม ใช่ ใช่ มันไม่มาหรอกเพื่อน มึงปิดไฟสิเฮ้ย ประหยัดพลังงานช่วยกู กู